คือจุดประสงค์ต้องการหนึ่งคือต้องการเครื่องที่เป็นเกียร์อัตโนมัติ
ครับ
นะฮะเอ่อลงไปในรถรุ่นเนี้ย
ครับ
นะครับแล้วก็ทำช่วงล่างทำอะไรใหม่หมดเลย
ครับ
ค่ะ
เออพอจะแนะนำอะไรได้ไหมงบประมาณควรจะเท่าไหร่ที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับ รถคันนี้จดทะเบียนปีอะไรครับ
จำน่าจะประมาณเก้าห้าหรือเก้าหกประมาณนี้นะครับ
เก้าห้าเก้าหก นะฮะ เก้าห้าเก้าหก เป็นเครื่อง ที ดีสองพันห้า
เครื่องฝาแดงอ่ะเป็นฝาแดงๆครับ
อ๋อฝาแดง ที ดี สองพันห้า แล้วเครื่องนี้ เครื่องนี้บูรณะไม่ไหวแล้วเหรอครับ
อืมก็เห็นถามช่างแถวนี้เขาก็บอกว่าประมาณอย่างน้อยๆสามสี่หมื่นอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
อืม
นะครับแล้วก็คือจังหวะจุดประสงค์เนี่ยคืออยากต้องการอยากจะได้เกียร์ออโต้ด้วย
อืม อ่าครับครับ
นะครับ ก็แต่สรุปแล้วก็คือไม่ขายทิ้งยังไงก็ต้องซ่อม
อ่าคงจะซ่อมไว้เก็บไว้เอ่อดูไว้เฉยๆครับมันถือ
ค่ะ รถ
โอเค
เป็นรถคันแรก
คันแรกอะเนาะค่ะ
ครับ แล้วก็เรื่องเอ่อต้องการที่จะให้วิ่งไหมครับ หรือว่าไม่ต้องวิ่งมาก เอาพอประมาณ
คงไม่วิ่งมากและอาจจะเอาให้แฟนใช้เพราะว่ามันเป็นเกียร์ออโต้เพื่อได้ขับง่ายๆครับ
อ่าไม่วิ่งมาก อ่าครับ ครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมแนะนำให้วางเครื่อง หนึ่ง เจ
อืม
ถึงเจฮะ
นะครับนะครับ บอกช่างได้เลยนะฮะ
ครับ
หรือว่าบอกร้าน <coughs> ขายเครื่องยนต์ได้เลยว่าครับผมต้องการเครื่อง หนึ่ง เจ นะครับ
ค่ะ
ครับครับ
เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับ
เป็นออโต้ครับ
ชอบ นะครับเกียร์ออโต้แล้วก็
ครับ
ประมาณ สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับ
อืมค่ะ
สองพันห้าร้อย
คือราคาตอนนี้อยู่ประมาณหมื่น เฉพาะค่าเครื่องยนต์นะครับ
อ่า
ครับ
เครื่องยนต์พร้อมเกียร์พร้อมอุปกรณ์พร้อมชุดแวริ่งสายไฟพร้อมเอ่อหม้อกรองอากาศ แล้วก็กล่องอี
ครับ
ซี ยู ครบชุดทั้งหมดเนี่ยประมาณไม่น่าเกิน
อืม
สองหมื่น บาท เฉพาะค่าเครื่องยนต์นะครับ
อ่าไม่เกิน
อืม
แล้วก็ก่อนที่จะดำเนินการแปลงเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับ
สองหมื่น ครับ
ขอให้ศึกษาดูก่อนว่าอู่นะครับ ในละแวกแถวชลบุรีเนี่ยมีอู่ไหนที่เขามีฝีมือดีๆนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยดูผลงานเขาก่อนว่าเขาวางเครื่องสวยไหมนะครับ
อืม
จัดวางระเบียบสายไฟดีไหมนะครับ วางจัดวางด้ามเกียร์อะไรดีไหมคือคือดูงานเขาก่อนนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ถ้าเรามั่นใจแล้วเนี่ยถ้าเรามั่นใจแล้วว่าอู่เนี่ยงานเขาออกมาดีนะ วิ่งแล้วไม่สั่นไม่กระพือ ลงสะพานก็ รถก็ยังทรงตัวดีคือลักษณะการวางเครื่องเนี่ยถูกต้องนะครับ ไม่สั่นไม่กระพือ
ค่ะ
ทีนี้มันอืมครับ
ค่าแรง ค่าแรงค่าแรงในการวางเครื่องกับแปลงอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ครับ
ไม่น่าจะเกิน สองหมื่น ต้นๆนะครับ
ค่ะ
วางเครื่องนะฮะ
รวม ครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ สี่หมื่นเศษ
สี่หมื่น ค่ะ
สิบเศษนะฮะ
โดยประมาณ
ๆครับ นะครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นเครื่องยนต์ที่เหมาะสมที่สุดครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็
นี่ปัญหาคืออย่างที่บอกเอ่ออย่างข้อแรกเนี่ยว่าตรงไหนที่ดีอะไรเนี่ยจะผมไม่มีความรู้เรื่องยานยนต์เลยนะ
อืม หมายถึงว่าอู่ใช่ไหมคะ
มัน
หรือยังไงคะ
เออมันให้ผมเป็นมองเองหรือว่ามันวางเรียบไม่เดินสายมันไม่รู้จะดูยังไง
<laughs> คุณชัยพรพอจะมีคำแนะนำไหมคะ การที่เราจะไปเมียงมองว่าอู่ไหนได้มาตรฐานไม่ได้มาตรฐานยังไง
เออ
คือที่จริงแล้วผมอยากแนะนำให้สอบถามจาก จากลูกค้าของเขาเองนะครับ
เหรอฮะ
อืม
ครับจากรถคันที่เขาทำมานะครับ
โอ้ย
จะเป็นอะไรไหมคะ ถ้าหากว่าเราเดินเข้าไปในอู่นี้ แล้วก็อาจจะไปถามไถ่แล้วก็ดูผลงานเขาไปด้วยซะเลย
คือคือเอาอย่างนี้นะครับ
ครับ
เรื่องเรื่องอู่เนี่ยยังไงยังไงยังไงเราก็ไม่พ้นดูโครงสร้างดูศักยภาพของสถานที่ทำนะครับ
อืม ค่ะ
อืมอืม
นะครับ
ครับ
ผมว่ามันจะเป็นเครื่องเครื่องยืนยันได้อยู่ระดับหนึ่งนะครับว่าเขามี
อืม
ครับ
สภาพศักยภาพงานของเขาเป็นยังไงนะครับเราอย่าลืมนะครับว่างานแปลงนะครับไม่ใช่งาน
ค่ะ
ครับ
original ทำเหมือนเดิมคือมันแปลงทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องแปลงลงไปหมดนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ระบบช่างในการวางก็ต้องเก่งช่างไฟก็ต้องเก่ง
อืม
นะครับถ้าไม่เก่งเนี่ยเครื่องยนต์เดินไม่ไม่ไม่สะดวกไม่สมบูรณ์ก็จะไม่ประสบความสำเร็จอีกนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ หลักๆก็คือว่าดูสถานที่ประกอบการเขาซิดูสภาพอู่ซิว่าน่าจะได้มาตรฐานแค่ไหน
ครับถูกต้องครับ ครับ
ดูผลงาน
ครับ
แล้วก็ไม่เสียหายที่จะเดินเข้าไปพูดคุยถามไถ่กัน
ครับ ครับคือที่จริงแล้วเนี่ยราคาเอามาตรฐานของผมเนี่ยเป็น
อืม
guideline ได้เลยนะครับถูก
<laughs> ค่ะ
ครับ
แพงถูกแพงไม่เกินนี้ครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
เอาละยังไงลองดูนะคะ คุณปราโมท
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับดีครับ
ครับ
มากันที่คำถามสั้นๆค่ะ จากทางแฟกซ์นะคะ ส่งมาจากคุณเล็กหนองคายอันนี้สั้นมากถามว่าได้กลิ่นน้ำมันในตัวรถต้องทำอย่างไรครับ บอกว่าได้กลิ่นนั่งอยู่ด้านในแล้วได้กลิ่นเลย จากคุณเล็กหนองคายค่ะ
ทีนี้ผมไม่ทราบไงครับว่าเป็นรถปิกอัพหรือว่ารถเก๋ง
อืม ค่ะไม่ได้บอกอะไรมาด้วย
นะครับ คุณเล็กน่าจะเป็นผู้หญิงก็น่าจะเป็นรถเก๋ง
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าเป็นรถปิกอัพเนี่ยโอกาสที่จะเหม็นน้ำมันที่กลิ่นน้ำมันจะเข้ามาในรถเนี่ยน้อยมากนะครับเพราะว่าคอเติมถังน้ำมันเนี่ยส่วนมากจะอยู่ด้านหลังและถังน้ำมันถังน้ำมันก็จะอยู่ใต้ท้องใต้กระบะไปเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งอากาศมันจะ flow มากมันก็จะพัดไปซะแต่ส่วนมากที่จะมีกลิ่นเข้ามาในรถเนี่ยเราก็คิดว่าเป็นน่าจะเป็นรถเก๋งซะมากกว่านะครับ
อืมค่ะ
คือหนึ่งเนี่ยเราต้องตรวจยางขอบประตูสี่บานก่อนว่ายังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไหม
อืมค่ะ
นะครับสมมุติว่าถ้าเกิดน้ำมันมันรั่วซึมจากบริเวณ ข้างด้านนอกตรงฝาเติม
อืม
นะครับแล้วก็ นอกจากยางขอบประตูสี่บานแล้วก็จะเป็นท่อหายใจ
อืม
นะครับรถเก๋งทุกคันจะต้องมีท่อหายใจนะครับท่อหายใจหรือท่อยางจากคอถังลงมาที่ถังใต้ท้องนะครับตรวจดูคอถังตรวจท่อหายใจเนี่ยคือรถเนี่ยถ้าเกิดใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะมีการแตกลายงานะครับหรือว่าหลุดนะครับก็จะมีคราบน้ำมันเนี่ยซึมไหลออกมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นก็จะเข้าไปในภายในรถได้แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือพวกระบบกรองเบนซินระบบท่อนำเบนซินต่างๆที่วิ่งผ่านใต้ท้องเนี่ยไปในห้องในห้องเครื่องยนต์นะครับอันนี้ต้องให้ช่างเครื่องเขาตรวจสอบแล้วนะครับอาจจะมีการลีกของน้ำมันในจุดใดจุดหนึ่งนะครับเวลาเราวิ่งไปเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
กลิ่นเนี่ยมันอยู่ด้านหน้ามันก็อาจจะพัดตามเข้ามา
อืม
ตามรูลอดร้อยสายไฟตามรูลอดแป๊บแอร์อะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาในห้องผู้โดยสารได้ก็ต้องตรวจอยู่สองจุดนะครับในห้องเครื่องกับด้านท้าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาล่ะ
ครับ
ก็ฝากไปถึงคุณเล็กที่ถามมาด้วยนะคะ มากันที่คำถามทางโทรศัพท์จากกรุงเทพนี่เองค่ะ คุณชูศักดิ์อยู่ในสายสวัสดีค่ะ
ค่ะพอดีคุณชูศักดิ์ไม่ว่างพูดเลยให้ภรรยาพูดแทน
อ่าไม่เป็นไรปรึกษาแทนค่ะ วันนี้มีคำถามอะไรเชิญค่ะ
เรามี เรามีฟอร์ดมอนเนโอปีเก้าห้านะคะ
ครับ
แล้วก็เสียบ่อยแล้วก็อะไรก็แพงทีนี้ก็คิดว่าอยากจะเปลี่ยนเครื่องควรจะเปลี่ยนเครื่องอะไรดีคะ
อืม เสียบ่อยอะไรอะไรก็แพง
ก็ที่จริงแล้วตัวนี้นะครับไม่ต้องคิดมากเลย
อืม
นะครับอะไหล่เสียเอ่ออะไหล่ก็แพงแล้วอะไหล่ก็หายากนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะใช่ใช่
ผมอยากให้มองผม Ford Mondeo เนี่ยผมอยากให้มองเครื่องยนต์ของรถ Mazda ที่ขับเคลื่อน
อืม
ค่ะ
ขับเคลื่อนล้อหน้าด้วยกันนะครับ
อ๋อเอามาสด้านะคะ
ขับจะง่ายที่สุดครับ
ค่ะ
ในการแปลงเครื่องยนต์
แล้วไปซื้อที่ไหนยังไงคะ
ก็ตามเซียงกงต่างๆครับลองติดต่อดูนะครับ
อืม
มามาสด้ารุ่นไหนนะคะ
อย่าง คือที่จริงแล้วเครื่องยนต์ Mazda เนี่ยเขาก็คือถ้าเกิดเป็นเป็นเครื่องเซียงกงหรือเครื่อง second hand มาจากญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
คือจะมีขายทุกยี่ห้อครับ
ค่ะ
ค่ะอ่ะลอง
โอเคราคา
นะครับ
สอบถามที่เซียงกง
ประมาณเท่าไหร่นะคะ
ราคาตัวหนึ่งผมว่าไม่น่าจะเกิน สองหมื่น บาท
อันนี้คือครบเลยทุกอย่าง
ครบเลยทุกอย่างเฉพาะค่า
อืม
แล้วไม่ต้องไม่ต้องมา
เครื่องยนต์นะครับ
ค่ะ
ดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมคะ
ก็คือคือแปลงเนี่ยก็อาจจะแปลงน้อยหน่อย
อืม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วไปเสร็จนี้จะเสียประมาณเท่าไหร่คะในในการทำ
ลองดู
ก็ไม่น่าจะเกิน สามหมื่น กว่าบาท
อืม
โอเค
นะคะ
ครับผม
อู่ไหนดีพอแนะนำไหมคะ
<laughs> ยังไงอันนี้ต้องต้องต้องลองดูแถวแถวใกล้บ้านละค่ะ
ครับ
แต่ว่าดูหลักๆเนาะสถานที่
ดู ครับหาหาหาอู่สวิตใกล้บ้านดีที่สุดครับ
อ่า ผลงานแล้วก็ลองพูดคุย
โอเค มาสด้านะคะ
ครับผม
ค่ะ
โอเคโอเคขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็อยากจะเปลี่ยนเครื่องรถด้วยนะคะ
ครับ
เอามากันที่คำถามทางจดหมายกันบ้างนะคะ ส่งมาจากคุณปอสระบุรีค่ะ บอกว่าใช้รถเก๋งโตโยต้ารุ่น อี อี เก้าสิบ มาร่วม ยี่สิบ ปีแล้ว มีปัญหาที่เกิดขึ้นคือเมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยนะคะ เครื่องยนต์ทำงาน เข็มน้ำมันกับเข็มความร้อนจะขึ้นจนสุด ตลอดเครื่องยนต์ทำงาน และจะลดลงเมื่อดับเครื่องยนต์ แต่ก่อนเข็มทำงานปกตินะคะ มาเกิดอาการเมื่อเดือนกว่าๆนี้เอง จึงอยากจะถามว่าอาการที่เกิดขึ้นดังกล่าวเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไร และจะมีวิธีการแก้ไขให้กลับมาเป็นปกติยังไงบ้าง จากคุณปอสระบุรีค่ะ
ครับ คุณปอสระบุรีนะฮะก็ไม่ต้องตกใจอะไรนะครับเพราะว่ารถมันก็เกือบยี่สิบปีแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติที่อะไรเนี่ยมันจะชำรุดนะครับก็คือสาเหตุที่หนึ่งเนี่ยถ้าเรามองในรูปของตัวมิเตอร์นะครับที่โชว์นะครับระหว่างเกจความร้อนกับคือเกจความร้อนกับเกจน้ำมัน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับที่ที่มีปัญหา
ค่ะ
error คือเวลาเปิดสวิตช์เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะวิ่งขึ้นไปสุดเลยแล้วก็คาอยู่อย่างนั้น
อืม ค่ะ
โดยที่เขาไม่ทำงานนะครับสาเหตุที่หนึ่งที่จะเป็นไปได้เนี่ยก็คือตัวตัวหลังมิเตอร์เอง
อืม
นะครับคือตัว ความร้อนกับน้ำมันเนี่ยเขาจะอยู่ใน
ค่ะ
circuit เดียวกันนะครับคือเป็นเขาจะเป็นเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับก็คืออยู่อยู่อยู่ในหมวดเดียวกัน ถ้าเกิดในกรณีถ้าเป็นที่ตัวมิเตอร์นะครับ ก็มีทางเดียวถ้าจะซ่อมนะครับก็ต้องให้ร้านไดนาโมร้านซ่อมไดนาโมหรือร้านไฟ
ค่ะ อืม
รถยนต์นะครับให้เขารื้อมาตรวจสอบดูนะครับว่าซ่อมได้ไหมอาจจะมีจุดช็อตจุดไหม้อะไรตรงไหนแก้ไขเชื่อมต่อได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
และก็ไม่ต้องตกใจนะฮะในกรณีถ้าซ่อมไม่ได้นะครับเรือนไมล์ตัวเนี้ยของเส้นของ second hand ผมว่าไม่น่าจะเกิน หนึ่งพัน บาท
ค่ะ
ซื้อใหม่ทั้งตัวนะครับ
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้ความเสียหายที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวมิเตอร์นะครับเราก็ต้องไปมองดูว่าจากตัวลูกลอยในถังน้ำมันเองหรือตัวที่เซ็นเซอร์ที่ส่งส่งสัญญาณจากตัวเครื่องยนต์นะครับที่ตัวตัวส่งสัญญาณมาที่ตัวตัวมิเตอร์ด้านบนเนี่ยนะครับว่า
ค่ะ
อาจจะมีไฟลัดวงจรกาวรั่วอะไรยังไงนะครับหรืออาจจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่จะส่งสัญญาณนี้เสียซะเองนะครับก็ให้ทดลองดูก่อนด้วยวิธีการนะครับตรงบริเวณแถวหน้าเครื่องเนี่ยตรงบริเวณคอน้ำออกเนี่ยนะครับ
ค่ะ